สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตข่าวนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็มาดูความตึงนะครับในตะวันออกกลางต่อนะตอนนี้ก็แถวแถว เยเมนนะครับซึ่งก็มีการนะยิงแลกกันสวนกันนะครับระหว่างทางด้านนะกลุ่มฮูตีในเยเมนกับอิสราเอลนะครับเพราะว่าทางฮูตีก็สามารถยิงขีปนาวุธนะแบบทิ้งตัวทะลุเข้าไปในเทลอาวีฟของอิสราเอลได้นะอิสราเอลก็เอาเครื่องบินรบเนี่ยมา มาโจมตีนะเยเมนนะทำลายพวกโรงกลั่นน้ำมันนะพวกไอ้โรงไฟฟ้า รวมถึงนะสหรัฐและอังกฤษก็ยังโจมตีนะครับฮูตีในเยเมนด้วยนะครับมาดูสถานการณ์เป็นยังไงครับข่าวแปลชิ้นนี้นะครับฮูตีสร้างความกลัวทหารสหรัฐด้วยแผนการใหม่การจมเรือรบอเมริกันหลังสอยร่วงเครื่องบินรบไอพ่นหรือไม่ภายหลังการสอยร่วงไอพ่นสหรัฐนะครับฮูตีวางแผนที่จะจมเรือรบสหรัฐหรือไม่ภัยคุกคามนะครับเปิดเผยและโดยตรงต่อนาวีสหรัฐท่ามกลางบรรดาการโจมตีของฮูตีนะครับที่เพิ่มสูงมากขึ้น ถอนเรือบรรทุกเครื่องบินออกไปหรืออย่างอื่นนะผู้นำฮูตีเตือนนะครับ หลายวันนะครับหลังการกล่าวอ้างที่ได้สอยร่วงเครื่องบินรบไอพ่นสหรัฐลำหนึ่งฮูตีนะครับได้ออกหนึ่งภัยคุกคามใหม่ สมาชิกท่านหนึ่งของสภาการเมืองสูงสุดของฮูตีนะครับได้ออกการเตือนในสุนทรพจน์นะครับซาน่าในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม โมฮัมหมัดอัลฮูตีนะครับได้ร้องขอสหรัฐที่จะถอนตัว นะเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับของพวกเขาออกไปจากเยเมนในระยะใกล้ อัลฮูตีนะครับได้อ้างถึงนะการใช้ ยู เอส เอส Harry Truman ในตะวันออกกลาง Press ที วี รายงานผู้นำฮูตีนะครับยังได้พูดเกี่ยวกับการถอนตัวเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐสามลำที่ถูกส่งมาก่อนหน้านี้รายงานกล่าว ฮูตีนะครับข่มขู่ที่จะจมบรรดาเรือรบสหรัฐคำกล่าวจากโมฮัมหมัดอาลีอัลฮูตีนะครับสมาชิกสภาการเมืองสูงสุดเยเมนนะครับว่า ใช้บทเรียนต่างๆจากเรือบรรทุกเครื่องบินสามลำที่ได้ละทิ้งออกไปจากน่านน้ำของเยเมนแล้ว การถอนตัวของพวกมันทั้งหลายได้ถูกสนับสนุนด้วยพยานหลักฐานที่ถูกอิทธิพลโดยกองกำลังติดอาวุธของเยเมน การจู่โจมด้วยบรรดาโดรนการโจมตีขีปนาวุธต่างๆและบรรดาปฏิบัติการทางทะเล ถ้าหากเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่สี่นี้ไม่ออกไป และแทนที่นะครับยังคงที่จะปกป้องชายฝั่งสหรัฐ มันจะกลายเป็นหนึ่งเป้าหมายที่ง่ายดายสำหรับกองกำลังติดอาวุธนะครับของพวกเรา ประชาชนชาวเยเมนนะครับไม่ได้ถูกข่มขีข่มขู่คุกคามนะครับโดยขีดความสามารถของพวกคุณกองกำลังของพวกเราสามารถพุ่งเป้าหมายการปรากฏตัวทางทะเลใดๆในทะเลแดงจากแผ่นดินโดยปราศจากการพึ่งพาต่อการเข้าถึงทางทะเลโดยตรง สำหรับพวกเราไม่มีเส้นแดงต่างๆผลประโยชน์ใดๆของอเมริกันถ้าหากมีความจำเป็นจะถูกตกเป็นเป้าหมายณเวลาที่เหมาะสม อย่าคาดหวังการผ่อนปรนปราณีหรือความเสียใจ ถ้อยแถลงการนั้นนะครับได้มาหลายวันภายหลังกลุ่มของเยเมนนะครับได้กล่าวอ้างที่ได้สอยร่วงไอพ่นสหรัฐลำหนึ่ง ฮูตีนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมได้กล่าวอ้างที่ได้สอยร่วงเครื่องบินรบไอพ่นสหรัฐลำหนึ่งนะครับห่างจากชายฝั่งของเยเมน ฮูตีนะครับได้สร้างการกล่าวอ้างนั้นหลังกองกำลังสหรัฐและอังกฤษนะครับได้เริ่มบรรดาการโจมตีทางอากาศต่อเยเมนสหรัฐนะครับก่อนหน้านี้ได้กล่าวว่าเรือรบของพวกเขาเองได้ยิงสอยร่วงนะครับเครื่องบินรบไอพ่นลำ ลำนั้นนะครับนะ เป็นโดยอุบัติเหตุ ทหารสหรัฐนะครับได้กล่าวว่าบรรดานักบินนาวีเนี่ยปลอดภัยนะด้วยหนึ่งรายเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสหรัฐนะครับได้เริ่มการโจมตีทางอากาศต่างๆต่อฮูตีภายหลังการโจมตีขีปนาวุธนะครับบนมหานครที่ใหญ่ที่สุดของอิสราเอลนะครับ มันข่าวแปลต่างประเทศจีนนะครับก็หลังจากที่มันมีข่าวนะว่ากลุ่มฮูตีในเยเมนสามารถสอยนะเครื่องบินรบไอพ่นของสหรัฐลำหนึ่งนะครับ เอฟ เอ สิบแปด เนี่ยนะแต่ทางสหรัฐบอกว่าไม่ใช่ นะมันเกิดจากการยิงผิดพลาดของทางสหรัฐเองนะครับเขาเรียกว่า friendly fire นะคือยิงเพื่อจะป้องกัน ขีปนาวุธของฮูตีเนี่ยแต่ว่ายิงพลาดนะโดนเครื่องบินของตัวเองนะครับก็นักบินก็ดีดตัวออกมาได้นะ ก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับคราวนี้ฮูตีก็มาขู่นะว่าถ้าเกิดสหรัฐไม่ถอนเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ยู เอส เอส นะครับ Harry Truman ออกไปเนี่ยระวังตัวเป็นเป้าหมาย เพราะว่าฮูตีตอนนี้กล้าวนะครับนะหลังจากที่อ้างว่าสอยนะเครื่องบินรบไอพ่นสหรัฐได้ลำหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ก็กล้าวนะครับว่าพร้อมที่จะโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐนะครับถ้าไม่อยากจะเสียหายนะสิ้นสภาพนะครับก็ให้รีบถอนออกไปจากทะเลแดงนะครับ ติดตามสถานการณ์นะครับเพราะว่าดูเหมือนว่ากลุ่มฮูตีเนี่ยนะไม่สามารถกำลาบลงได้ง่ายๆนะครับถ้าไม่ส่งกำลังภาคพื้นดินเข้ามาในเยเมนนะครับแต่ดูเหมือนว่าทางสหรัฐอังกฤษรวมถึงอิสราเอลเนี่ยก็คงจะไม่ส่งกองกำลังภาคพื้นดินนะครับเข้ามาในเยเมนว่าจะเป็นกับดักหรือเปล่าเพราะว่าในทางภาคพื้นดินอาจจะสู้ ทหารเยเมนกองกำลังเยเมนไม่ได้หรือไม่นะหรือว่าไม่คุ้มกันอันนี้ก็ต้องอยู่ที่การประเมิน นะของกลุ่มประเทศต่างๆเหล่านี้นะครับลองติดตามสถานการณ์นะครับขณะนี้เนี่ยฮูตีตึงจริงๆ หลังจากที่เฮซบอลเลาะห์ซาไปนะฮามาสซาไปตอนนี้ฮูตีตึงมากเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ